สวัสดีครับ แฟน YouTube ช่อง ไพโรจน์ ที เอ็น แอล ครับ ที เอ็น แอล Group นะครับ ผมครูไพโรจน์มื้อนี้ มา เบื้องหน้านะครับในสาระเกษตรเพื่อชีวิตมื้อนี้นะครับ มาเบื้องหน้าพื้น พื้นนี่สิบไร่ครับ หลังจากที่ฝน บตกมาประมาณ อาทิตย์ เต็มๆแห้งเบิดนะเมื่อคืน ฝนได้ตกลงมา หนักเติบกับพ่อมีน้ำ พ่อได้ ให้เขามีแห้งมื้อนี้มา ลกกกสโหน หลายเติบลกได้สองงาน ก็ยังบ่ทันเบิดดีปานใดบ่ทันทั่ว พื้นที่นี่หน้าพื้นนี่นะครับ เอ่อได้ว่านตั้งแต่สิบแปดเมษาแต่ว่า มีหม่องบ่เกิดต้นต้นนี้นี่สิบแปดเมษาแต่ว่าหม่องบ่เกิดก็ว่านสามไปมันกำลังขึ้น ประมาณได้เดือนกว่า ฝั่งนี้ก็ได้เดือนกว่า มีหญ้ามีหยังกำลังขึ้น แซมหลายอยู่ ตัวนี้ว่าน อัตราการว่านอยู่ ที่ เอ่อยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ครับ ก็มีหม่องใดมันบ่เกิดมันก็ห่างลักษณะจังซี่แหละ ก็ค่อยสามเอาเดี๋ยวรอน้ำจักหน่อย มีต้นสโหนแทรกมาต้นสโหนนี่มีสุปี ถอนจะได้ก็บ่หาย ก็ ต้องมาถอนช่วงน้ำมีน้ำนี่แหละจังมันสิดึงหากขึ้นมาหมด พวกสโหน เป็น ต้นนี้ก็อาจสิ ล่อ ล่อไอ้พวกหญ้านี่สิล่อตัด ล่อมีน้ำ กับช่วงให้หญ้ามันแก่ก่อน อาจสิเป็นเดือนปลายปลายเดือนเนี่ย ล่อน้ำ ต้นต้นนี้จัก พี่น้องเอื้นต้นไม่หยังบุนี่หมู่ผมเอื้นหญ้าหั่งก้านี่ หลายคักกำลังขึ้นจักมาน้ำ พันเขาจักมาน้ำ อยู่ในหน้าเจ้าของเจ้าว่าจะได้ก็บ่ มีคูปีอรด กกสโหนนี่ก็ ถอน ถอนได้สองแป้งประมาณสองไร่ เสานี่ ว่าล่อน้ำมีน้ำจังมันสิถอนได้ง่ายแล้วก็ดึงขึ้นมาถึงหาก แต่ว่าถ้าบ่มีน้ำมัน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 ขาด ถ้ามันขาดฝังดินอยู่ก็ มันก็สิเกิดขึ้นมาใหม่อีก ขาบ่ตาย พื้นที่ ตัวนี้ประมาณเกือบสองเดือน เพราะมันแห้งแล้งเขาบ่มีน้ำ เหลืออยู่สองแปลงนี่กกสโหน ขึ้น มาหลายแต่ว่ายังบ่ทันได้ ถอนเพราะว่ามันฝนตกมาน้ำบ่ทันถึงน้ำบ่บ่ทันหลายปานใดเพราะว่ามันแห้ง แห้งไปโดนเติบ ไปเป็นอาทิตย์กว่า ถือห้อยมาน้อยๆแต่ว่ามันก็มีเพื่อ น้อยๆเราเฮ็ดให้มัน ให้หญ้าน่ะมันขึ้น มานำเขา แต่ก็บ่เป็นปัญหาเดี๋ยวค่อยรอน้ำฝน กับช่วงที่ยังบ่ทันเขาบ่ทันก้มน่ะต้อง ต้องมา มาตัด ส่วนส่วนเรื่องตัดใบเขา ยูทูบเบอร์หลายคนก็ลง นะเกษตรกรก็เข้าไปเบิ่ง สามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปศึกษานะซึ่งวิธีการแต่ละคนก็ เอ่อบ่คือกันนะในการทำนา มีสูตรไผสูตรมันก็ว่าไป นะ ของผมก็หว่านมันมีห่างแน่แต่ว่าก็รอน้ำมันบ่เกิดอาจสิเป็น ดินมัน แห้งเกินไป ทิ้งฝนทิ้งช่วงไปช่วงนั้น ก็เลยได้มาสาม ได้หนาขึ้นมาแน่มีเขามีน้ำขึ้นมา ค่อยมาสามเอาอีกเหลืออีกนิดหน่อย งานละน้อย ส่งสิบ่ใส่ปัญหา หลังจากนั้นก็สิ เอ่อเอาเครื่องตัดหญ้า มากำจัดวัชพืชอยู่ ข้างคันแท่คันแท่นา พื้นที่ ฝั่งนี้สิบไร่ ฝน ตกมากอะเขาก็ มีแห้ง หลังจากที่ หมู่บ้านมาเบิ่งมัน มันเหี่ยว มันเหี่ยวมันเฉา เพราะมัน เอ่อถูกแดดเผาเนาะแดดแห้งบ่มีฝน ฝั่งนี้ก็กำลังขึ้นหญ้าก็ขึ้นมานำ ก็รอน้ำค่อยมาตัดเอา ฝั่งนี้หน้า หน้าหน้าดันใหม่ อีก แปลงหนึ่งอยู่ฝั่งใต้ป่ามันก็อาจสิ มีน้ำแน่จักหน่อย ตัวนั้นหาไรแต่ว่า พื้นที่ ก็ จัดการระบบน้ำก็ได้ดีพอสมควรเพราะว่า เอาน้ำลงจาก ป่ามันแล้วก็ หน้าพื้นที่เสมอกว่านี้ตัวนี้มันบ่ค่อยเสมอปานใดครับ อาจสิได้สามหลายอยู่แต่ว่าหาเวลาว่าง แล้วก็รอ รอมีน้ำ ก็สิเป็นจั่งใดปีนี้ บ่ค่อยงามคือหมู่เขา คนเขาหว่านหลังบางคนก็บ่ทันมีหญ้า บางคนก็เทิงหญ้าเทิงข้าวขึ้นมา แล้วแต่ผู้ใดหว่านถูกช่วงจังหวะเวลาก็ว่ากันไป ผู้ใดมีหญ้าก็แก้ไขปรับปรุง แต่ว่าหน้านี่ บ่ได้ใส่สารเคมีครับ นี่หว่านปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดขี้ไก่อัดเม็ดตาภูตะวัน ถุงละหนึ่งไร่ตัวนี้ก็ยังยังยังต้นเขาก็ยังเขียวอยู่ ยังถือว่ามีปุ๋ยยังบ่ทัน แห้งยังบ่ทัน เหลืองปานใดบ่ทันขาดถือว่าบ่ทันขาดปุ๋ย ลองพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่พื้นที่อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ครับฝน มาแบบบ่ บ่ค่อยทีปานใด เขาบางบางบางจุดบางจุดก็ กำลังสิตายจังซี่ก็มีนี่ กำลังแห้งกำลังแดง อาจเป็นเพี้ย กำลังจับเพราะว่ามัน ถูกแดดเผาก็แห้งตายไป ตัวนี้ก็รอ เดี๋ยวรอมีน้ำจักหน่อยน้ำยังบ่ทันเพียงพอปานใดรออีกสักหน่อยเพราะว่าพายุเข้าน่าสิอีกหลายมื้ออาจสิโดน อีกจักมื้อ ก็ว่า ประมาณว่าสิ้นเดือนนี่แหละสิได้ มา มาตัดใบข้าวออกเพื่อว่ากำจัดหญ้า หลายคนก็มีวิธีการจัดการบ่คือกัน ในเรื่องของการกำจัดหญ้าบางคนก็ถอนเอาบางคนก็ฉีดยา แต่ว่า คันสิเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ก็มันก็บ่ฉีดบ่ได้ถึงสิฉีดไปปีหน้าหรือว่า สารตกค้างก็ มีผลต่อ คนเฮ็ดนาคือเก่าก็เลย ผมเลยบ่บ่ใส่สารเคมีนำเขา ปีนี้ก็ ลอง หว่านในอัตรายี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เบิ่งก็ผมก็ว่าหนาอยู่ ก็รอเบิ่งผลผลิตว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเพียงพอหรือว่า น้ำมีพออาจสิ มีผลผลิตเพิ่มขึ้นหรือหรือลดลงจั่งใดก็จั่งตอนใดผลผลิตจั่งสิมา รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง พื้นที่นี่สิบไร่ครับ น่าก็ มันมีหลายพื้นที่พื้นที่มันยังบ่ทันเสมอปานใด นี่หม้องนี้บ่มีน้ำก็หญ้าขึ้นแซมแหน่ หญ้า บางหม้องก็บ่แม่นข้าวแล้วครับนะหญ้า กำลังขึ้น รอน้ำยังสิมาตัดเทื่อเดียว นี่แหละพี่น้องได้เบิ่งว่า พื้นที่ ทางฝั่งทางผมมันเป็นจั่งซี้ทางฝั่ง พี่น้อง เอ่อ สมาชิกหรือว่า เอ่อ ผู้ติดตามใน Facebook ใน YouTube หลังจากฝนตกแล้วพี่น้อง ข้าวน้ำเป็นจั่งใด ผลผลิตไอ้ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเป็นจั่งใด นะ ผลไม้รากไม้ หรือว่าข้าวน้ำมันอ้อย ว่ากันไป เนี่ยครับเกษตรเพื่อชีวิตเราต้องปรับปรุง เว้าไปเรื่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีสาระปานใด ว่าเพิ่งทำช่องใหม่ก็ บ่มีสาระที่เว้าปานใดกับอันใดมีสาระแหน่บ่สาระแหน่กับพี่น้องก็ฟัง เอาไปปรับปรุงเจ้าของคันมีข้อเสนอแนะอันใดที่ผมเว้าผิดหรือว่า เอ่อจัดการการจัดการมันผิด วิธีหรือว่ามีข้อเสนอแนะจั่งใดก็ คอมเมนต์มาเลยครับ ว่าบางเทื่อก็ต่างพื้นที่ต่าง ดินบ่คือกัน นะวิธีการจัดการบ่คือกันก็อาจสิได้ผล บ่คือกันอาจสิดีกว่าหรือว่าอาจสิ เออบ่ได้ซ้ำนี่หรือว่า บ่งามซ้ำนี่แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจสิงามกว่านี้ ก็ คอมเมนต์มาแล้วก็ให้ ข้อเสนอแนะหรือว่าแนะนำ ผมได้ครับผมบ่ถือ เพราะว่าก็เจ้าของก็บ่ ถือว่ายังบ่ทันได้รู้ ปานใด อาจสิพี่น้อง หลายคนก็อาจสิ รู้หลายกว่าผม คือการเกษตรนี่มัน สิไปฮู้บอกว่าผู้ใดรู้หลายกว่าผู้ใด มันก็บ่ได้เพราะว่าบางเทื่อประสบการณ์หลาย แต่ว่าวิชาการบ่มี บางเทื่อก็เอาไปใช้บ่เกิดประโยชน์ก็มีครับ วิชาการหลาย ประสบการณ์บ่มีก็ มันก็ต้องหาประสบการณ์มาจัดการเพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยบ่คือกัน ในการทำการเกษตร บ่ว่าแต่มันแต่อ้อยแต่ ข้าว หรือพืชเศรษฐกิจอื่นๆมีหลายคนที่ ไปสนใจในอินทผลัมแน่ สนใจในโกโก้ หรือพืชเศรษฐกิจอื่นๆให้พี่น้องศึกษาก่อน ศึกษาก่อนก่อนที่สิ ลงทุน มันสิได้เป็นตัว เขาเอิ้นตัว เป็นปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานในการ ประกอบในประกอบการจัดการผลผลิต แปลงนี้เอามันแปดเก้ามาเสียบไว้ตั้งแต่ ด้านหน้าใหม่ ยังบ่ทันได้ถอนพอเทื่ออยู่เอาเป็นอาหารให้ หนูเด้อบุนี่หนูมากินข้าว ไว้พี่น้องมาดักหนู <laughs> ก็พอได้หนูขัวน้ำเพิ่นอยู่ แต่ว่าปีนี้เราสิถอนออกพอล่อง ถอนไป ไปหลายต้นแล้วก็ มีหัวแน่อยู่ในในคันนา ทดลองปลูก ปลูกในคันนา นี่ครับพื้นที่ บางแป้งมันก็บ่มี บางแป้งมันก็บ่มีหญ้าปานใด แต่ก็รอน้ำ มีน้ำแต่ว่าก็ บางเทื่อก็ยังบ่ทันพอ พาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่น้องเป็นจั่งใดมื้อคืนฝนตกบ่ หรือว่าจั่งใดคอมเมนต์มาครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง YouTube น้องใหม่เนี่ย มีอันใดก็ แนะนำกันเข้ามา หรือว่า มีอันใดสอบถามก็ คอมเมนต์มาได้ครับ อันผมหูผมก็สิตอบถ้าบ่หูผมก็สิไปหาข้อมูลมาตอบ ผมก็บ่ได้หูเบิดซุอย่าง บางเทื่อ มันก็ต้องหาข้อมูล สอบถามคนที่มีประสบการณ์ ซึ่งทุกมื้อนี้ เรื่องเทคโนโลยีอิหยังต่างๆนี่มัน มันถึงกันครับทันกัน ผู้ใดมีอินเทอร์เน็ตก็ใส่ในเกิดให้กัน ไอ้ใส่ในมันเกิดประโยชน์ ก็เกิด ใส่บ่เกิดประโยชน์ก็บ่มีประโยชน์ครับ รอน้ำแล้วก็สิมาสาม หม้องนี้ก็ หว่านปุ๋ยบ่ทั่วเด้อบ่นี่หรือจั่งใด มีด่างๆเหลืองๆแหน่บางเทื่อเป็นน้ำดินน้ำดินปุ๋ยบ่พอ ก็อาจสิยังบ่ทัน ขึ้น ปุ๋ยบ่พอ ทุกพื้นที่ เอ่อพายุเข้าช่วงนี้ก็ อาจสิ มีตกกันแหน่บางหม้องถ้าบ่ตกก็ อาจสิรอมื้ออื่นมื้อหลังก็ อาจสิมาเด้อครับนี่กำลังครึ้มอยู่ เมฆฟ้าเป็นน้ำเลยแต่ว่ายังบ่ได้ตก ทั้งเช้านี่บ่ตกบ่ตกแต่ว่าคาดว่าสายๆอาจสิตก เพราะว่าพายุนี่มาพัดมา จากฝั่งนู่นละ ประเทศเพื่อนบ้าน เขมรครับเมื่อคืนเขมรตก ตกโอ้หลายจังหวัดเลยเขาได้น้ำกัน แต่ว่า เฮาก็ได้แต่เขตอีสานใต้เนี่ย บางพื้นที่ บางหม่องก็อาจสิบ่ถือมีแต่ลมก็มี ฝนตกบ่ทั่วฟ้าก็มีครับแต่ว่า ก็รอเบิ่งเพราะว่าพื้นที่เฮานี่ก็ประมาณ ฮอดวันที่ยี่สิบก็น่าสิโดนจักมื้อ พี่น้องคนใดเตรียมกักเก็บน้ำก็กักไว้ครับ มี สระมีหนองก็ ฝนตกคันมันท่วมเขาก็เป่งน้ำ ใส่ สระใส่คลองไว้ เพื่อว่า ฝนทิ้งช่วงปลาย ปลายเดือนนี่ คาดว่าฝนสิทิ้งช่วงแต่ว่าบ่ บ่รู้ว่าสิทิ้งช่วงดนปานใด ผมก็พยายามกักเก็บน้ำไว้เดี๋ยวนี้รอ รอว่า ให้ต้นเขาน่ะแข็งแรงแล้วก็ได้น้ำช่วงนี้อาจสิ ใส่ปุ๋ยรอบแรกบางๆไปก่อน รอตัด ตัดแล้วก็เพื่อสิทำลายวัชพืชพวกหญ้าพวก ตัดเสร็จแล้วก็ รอฝน ในช่วงที่ฝนใหม่มา กักน้ำอีกรอบหนึ่ง หญ้าพวกนั้นก็สิตายเขาเขาก็สิขึ้น ประมาณนั้นครับ แต่ต้องก่อนตัดต้องรู้ว่าฝนมันสิมาหรือบ่มา ต้องต้องต้อง ศึกษาครับ ศึกษาอ่า นำเว็บกรมอุตุ หรือว่าตามข่าว เว็บกรมอุตุวิทยา เพิ่นสิได้พยากรณ์บอก เกษตรกร สิได้นำมา ปรับปรุงมา พัฒนา หรือว่ามา จัดการ ในผลผลิตของเจ้าของว่า ช่วงใดควรสิใส่ปุ๋ยช่วงใดควรสิ รอ กำจัดวัชพืชรอน้ำรอ พืชบางชนิดก็ ต้องการน้ำบ่คือกัน แต่มันสำปะหลังปีนี้พี่น้องปลูก งามกว่าปีที่แล้วหลายถ้าเบิ่งแต่ราคาสิเป็นจั่งใด ทั้งฝน ฝนก็อาจสิ มาบ่บ่ทั่วถึง ช่วงช่วงวันหนึงก็พวกที่ปลูกกับใต้หลายเจ้าส่วนแป้งของผมเองก็ ใต้ไปหลายได้สามไปหลายก็กำลังขึ้น พูดคุยกับพี่น้อง ในส่วนนี้ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ใน ช่องนี้เนี่ยเด้อครับ หรือว่าถ้าว่าท่านได้กดติดตามก็กดติดตามตามคลิปใหม่ๆอาจสิได้อัปเดต อาจสิบ่บ่อยปานใดมีสาระก็อาจสิได้มาคุยกัน อาจสิบ่ได้ ลง บ่อยทุกมื้อ อาจสิเว้นสักเป็นอาทิตย์ หรือว่ามี กิจกรรมมี สิ่งที่น่าสนใจก็สิเอามาลง เพื่อให้พี่น้องได้ เบิ่งเอาไปศึกษา นะแลกเปลี่ยนความรู้กัน มาเช้านี่มา ก่อนกินข้าวเช้ามาเบิ่ง หน้า มาเอาหุ่นเขา มาถอนกกหญ้าได้สอง สองประมาณเกือบสองไร่ก็เอาไปเทื่อละนิดละน้อยไป อาศัยว่าใส่แรงงานเจ้าของบ่ได้จ้างเขา พี่น้องคนใด อยาก สอบถามอยาก แนะนำอันใดก็คอมเมนต์มาด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube น้ำเนี่ยฝากกดติดตามน้ำเนี่ย ในคลิปใหม่ๆ สิได้ แลกเปลี่ยนความรู้กันถือว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้ พื้นที่อื่นๆฝนตกเป็นยังไงตกแห้งตกคอยเป็นยังไงคอมเมนต์มาครับบอก กล่าวเล่าแจ้งเนี่ย เป็นถือถือว่าเป็นทางผ่านในการ กระจายข่าวในการบอกข่าวพี่น้องกันแล้วกันในช่องนี้อาจจะเป็นช่องที่ ยังบ่ทุกคนยังบ่ทันหูจักหลายครับ ว่าเป็นน้ำอยู่เดียวกับมาคิดว่า บ่ดนก็ตก ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ